สวัสดีครับ สุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทาง ตามความฝันแม่นี่ครับ พี่น้อง สี่งวดติดนะครับ งวดที่ผ่านมา เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ พี่น้อง คือมีสองชุดเลขแม่นี่สองชุด ปล่อยต่องวด มีศูนย์หกศูนย์เก้าและเก้าหกนะครับ มาโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายมีสามเจ็ด สามหก และหกหนึ่งนะครับ ปล่อยพี่น้องปฏิว่า เห็นปล่อยอยู่สายคือบ่เห็นปฏิว่านะครับ มีนะครับมี หกสามเจ็ดสาม นะครับ และหกหนึ่งนะครับ งวดสุดงวดโค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้นะครับ หนึ่งธันวาคมนะครับ มาไปตามไปฟังน้ำกันนะครับ ว่าแม่นี่สิฝันได้โตใดนะครับ ได้ยินข่าวว่าเห็นโตแดงจึงคืงนะครับ อ่ะไปตามไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
หวัดดี
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไหนเนาะวันพระหลังวันพระตามนัดบ่ฝันไปไหมนี่
ฝันตั่ว ฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันดีคัก
นั่น
อื
โอ้
ม
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันว่าจังไหนเนาะ
ฝันคือจั่ง คือจั่งไปนานี่ล่ะ คือจั่งไปนาน่ะ เด็กน้อยเล่นอยู่ข้างทาง เด็กน้อยเล่นอยู่ข้างทาง บัดนี้ อั่น อั่น มี อั่น มี มี อันนั้นผู้หนึ่ง อั่น พ่อกับลูกขี่รถมา มา มาขอกินข้าวหั้นล่ะ มาขอกินข้าว บัดนี้ อั่น เข้าไปในบ้าน เขาว่านั่น ก็เลยว่า โอ๊ย บ่มีแนวกิน เขาเลยว่ามีปลาอยู่หั้นเดะ ทอดปลาแห้งกินก็ได้ตั่วว่าซั้น
อืม
อั่น ทอดบ่ได้ดอกปลาแห้งน่ะมันขึ้นราอย่ากินเถาะว่าซั้นบอกเขา
อืม
เลยออกมาเบิ่งเด็กน้อยอยู่ข้างทางที่เขาเล่นอยู่ บัดนี้ผั้นมี อั่น เขาเขียนกระดาษมาให้แม่นบ่
อืม
ยื่นกระดาษมาให้ว่าเด็กน้อยมันบอกเลขเด้อว่าซั้น เด็กน้อยมันให้เลขเดะนี่ว่าซั้นเดะ เลขหลายตัวอยู่ในหั้นน่ะ แต่ว่าตัวซุมนั้นจื่อบ่ได้ จื่อได้ตัวเดียวที่วงกลมไว้ให้เท่านั้น
วงกลมให้แล้ว
วงกลมให้แล้ว
แต่ว่าเห็นหลายตัวอยู่แต่ว่าหั้นจำได้ตัวเดียว
เห็นเป็นยาวยาวเป็นกระดาษแผ่นยาวยาวเลย แต่ว่าหั้นจื่อบ่ได้ตัวซุมนั้น
โอ้
จื่อบ่ได้จักตัว
อืม
จื่อได้ตัวเดียวแต่ตัวที่วงกลมให้
มันสะดุดอยู่ตัววงกลม
อืม
แม่น
จำได้ตัวเดียวคือตัวมันสิออกนี่ตัวนี้
ให้ ให้แต่ตัววงกลมที่จื่อได้
อืม
ซุมนั้นจื่อบ่ได้จักตัว
ตัวใดน้อตัววงกลมนี่เนาะ
ตัววงกลมที่นั่นเด็กน้อยบอกน่ะ คือห้าหนึ่งตัวเดียว
หาหนึ่งตัวเดียว
แม่น
เขาวงกลม
อืม
วงกลมให้แล้วห้าหนึ่ง
แม่น
ไอ้ตัวเฮานำมาซุงวดนี่ตัวนี้
แม่น บ่ บ่ไกล แต่ว่าอั่น อั่นวงกลมอะนะ อั่นวงกลมนี่มันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นเลขศูนย์บ่ รึสิเป็น
เลขจะ
รึเน้นให้ตัวเดียวตั้งแต่วงกลมให้เท่านั้นบ่
มันก็เป็นได้ อาจสิเป็นศูนย์ห้าหนึ่งนำก็ได้
ตัวเน้นตัวหนัก
แม่นบ่แต่ว่าในความรู้สึกแม่นี่นี่คิดว่ามันสิเป็นสามตัวนำบ่เป็นห้าศูนย์ห้าหนึ่งจั่งซี้
บ่ มันก็เป็นไปได้ เพราะว่านั่น เลขนั้นบ่ได้บอกหลายตัวแหม บอกชุดเดียว
นี่
แต่ว่าหั้นวงกลมให้แหม
อืม
ในงวดนี้
ก็ให้ผู้ อั่น ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะ
แม่น
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ซั่นตั่วเนาะ
คันคืองวดก่อนเนี่ยเนาะ คืองวดก่อนนี่ อั่น ให้มาสามชุดแม่นบ่ ให้มาสามชุดสิมี อั่น หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสาม แต่เจ้าของมักที่สุดคือหกหนึ่ง ก็เลยไปซื้อหกหนึ่ง
อืม
บัดนี้หกสามกับเจ็ดสามก็บ่ซื้อ มันเลยมาออกเจ็ดสามสามเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดสาม
ออกสามเจ็ด แต่ว่า อั่น งวดที่ผ่านมาน่ะ ฝันว่าเจ้าของ อั่น ได้เงินมาหลายอยู่เป็นปึกเป็นปึกพู้นล่ะ แต่ว่าเจ้าของบ่เอาเดะ ไปโปรยแจกคนนำทาง
อืม
แจกเขาเจ้าผู้ใดมาก็โยนเงินนั่นน่ะแจกเขาเจ้าหว่านไปนำทาง
อืมโอยทาง
ก็คิดว่า เอ้า เจ้าของคือสิบ่เป็นตาถูกเลขแท้ว่าซั้น บ่เอาเงินแหมมีแต่โปรยให้คน
มีแต่พี่น้องเอฟ ซี ถูก
แม่น
สำเพาะเพิ่นเรียกร้องมาหลายแล้วเนาะ
บัดนี้อั่น บัดนี้ อั่น หมกปลาแม่นบ่ หมกปลามาไว้มื้อเลขสิออก หมกปลามาเจ้าของก็บ่เอาเดะ หมกปลามาแล้วก็แจกให้คนไปผู้ละสองหมกสองหมกไป
อืม
เจ้าของบ่เอาแหม
แต่งวดนี้มีแนวได้แนวเอาบ่
งวดนี้แนวมันหัวแต่ฝันได้ตัวเลขเนาะ ก็บ่ทันได้ไปเสี่ยงไปหยังแต่ว่าคิดว่าเจ้าของจะบ่ซื้อดอก
ถ้าเสี่ยงเบิ่ง
เพราะว่า อั่น ส่วนมากเลขมันออก เจ้าของบ่ซื้อน่ะเลขออก
คันเจ้าของซื้อมันบ่อยากออกติ
แม่น เพราะว่าคันคือจั่งตามที่แนมความฝันเจ้าของมานี่ คืองวดสามเก้าแปดน่ะ เจ้าของก็บ่ซื้อเดะเก้าแปด เลขมันก็ออกเก้าแปด
อืม
งวดหนึ่งหกสามศูนย์เจ้าของก็บ่ซื้อ มันออกหกหนึ่ง
อืม
ตามมาหลายหลายงวด
เจ้าของไปซื้อตัวตัวมันบ่ออก
แม่น
คือจั่งตัวใดผู้ฝันซื้อ คือจั่งเพิ่นบ่ให้นี่แม่นบ่ มันสิไปออกตัวใหม่โลด
มันเพิ่น เพิ่นสิให้เป็นผู้ฝันแจกคนบ่รึจั่งใด บ่ให้เจ้าของซื้อ
เพิ่นอาจสิ
คันบ่ซื้อก็คือให้คนข้างเคียงนี่ล่ะซื้อ แล้วก็ เอฟ ซี เราซื้อ
อืม
อืม
เจ้าของบ่ถูกก็อย่ามันเถาะ แต่ว่าให้เพิ่นถูก
อืม เอฟ ซี ซื้อ
จ้า
ให้
เอฟ ซี ถือ
ก็อยากให้เพิ่นถูก
ให้เอฟ ซีถูกซะเนาะ
ย้าน ย้านว่าเจ้าของซื้อแล้วมันบ่ถูกนะ
อืม
คืองวดที่ผ่านมานี่หกหนึ่งนี่มักแรงแรงแต่ว่าซื้อ ซื้อแล้วมันไปออกออมสิน อันที่เราบ่ซื้ออะนะ
อืม
มัน มันบ่ออก อั่น ตำไทยเรา บัดนี้ในงวดนี้น่ะเพิ่นให้มาชุดเดียว
บัดนี้แม่นี่มักบ่บัดนี้ตัวเพิ่นให้มานี่
มัก มักอยู่แต่ว่าหั้น เลขของงวดที่ผ่านมาคือหกสามก็บ่ทันได้ออก
หกสาม
จ้า หกสามก็บ่ทันได้ออก ก็ยังมักอยู่หกสาม
ก็ยังมักอยู่คือเก่า
ของงวดที่ผ่านมา
มันสิเอามาเป็นเลขตามอยู่บ่
เพราะว่า เอามาเป็นเลขตาม เพราะว่านั่น หกหนึ่งน่ะมันไปแล้วเนาะ
อืม
มันไปแล้ว สามเจ็ดมันก็ไปแล้ว
อืม
แต่หกสามบ่ทันได้มา
เหลือตัวเดียว
ตามหกสาม
เหลือตัวเดียวบ่ทันได้มา ก็เลยซื้อกันไว้นำ
อืม เอามาตาม เพราะว่าเลขมันก็บ่หลายตัวเนาะ
จ้า เลขก็บ่หลายตัว บัดนี้ก็ความฝันเจ้าของก็ คันแม่นสมมุติว่า อั่น ให้ เอฟ ซี ไปลงทุนแล้ว ถ้าจั่งใดก็พากันโทรมาบอกแหน่เด้อ
อยากรู้จักคือกัน อยากภูมิใจในความฝันเจ้าของ
อยากรู้จักคือกัน อยากรู้จักคือกันว่าเลขเจ้าของน่ะมันสิเข้าบ่
ลงเบอร์โทรนำบ่ล่ะ
แม่น ลงเบอร์โทรบ่
จากแม่นี้ลงวะ
ลงบ่ฮึ
ลงเบอร์โทรบ่แม่นิก็แล้วแต่แม่นิเด้อ
ใจหนึ่งก็อยาก เทิงอยากลงให้แต่ว่าหั้นบางเทื่อเฮ็ดงานมันบ่ได้รับหั้นนะ
จะฝ่าลงเถอะอ๋อ
อืม
ให้ติดต่อมาทางช่องแต่ละช่องเอา
เอา
จ้า คัน
อืม
เลข
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาหกสามคือเลขตามตัวเก่า
ความฝัน
หก
ก็บ่หลายตัว
แม่นี่ ความฝันแม่นี่เด้อเอฟ
หกสามนี่เลขตามชุดเก่าเนาะห้าหนึ่งนี่แม่นิฝันได้เมื่อคืนนี่เด้อพี่น้อง
ซี
ตัวเดียว
ตัว ตัวสีใดที่เห็นวงกลม
แบบนี้ล่ะ
สีแดงบ่ครับ
อืม
แม่น
มันวงกลมให้
โอ้ตัวสีแดง
เอา
วงกลมสีแดงเลยแม่นบ่
วงกลมแบบนี้ล่ะ
อืม
หกสามคือตาม
แต่ว่าเลขหลายหลายแต่ว่าหั้นจื่อบ่ได้แหมแปลกบ่
เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง
จื่อบ่ได้ทุกตัวเลย มีชุดเดียวเท่านั้นที่จื่อได้คือตัววงเพิ่นวงกลมให้
อืม
อืม
เดี๋ยวว่าเพิ่นให้ตัวนี้
บนล่างไปกลับด้วยเด้อพี่น้อง
เพราะว่าเลขแม่นีนี่มัน มันจะไปกลับ แล้วก็บนล่างนำ กันไว้ แต่ว่า อั่น สำหรับลัทธิความฝันเจ้าของนี่ ส่วนมากมันเป็นเลขล่างหลายกว่า
มันสิออกล่างหลายกว่า
แม่น ตามที่ตามเบิ่งนี่เป็นเลขล่าง แต่ว่าคันเพิ่นบอกสามตัวน่ะคือขึ้นบน เป็นเลขเป็นเลขสูงแหน่จะขึ้นบนโลด
อืม
เอาเป็นแค่แนวทางนะครับเอาขอบคุณแม่นี้หลาย ๆ ครับขอบคุณ
จ้า
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณค่
ค่ะแม่
ับ
ะ
นี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่คือเลขฝันแม่นิเด้อพี่น้องแม่นิฝันน่ะได้ทุกงวดมาได้จักงวดแล้วแม่นิที่เข้ามานี่
ตามที่ออกช่องนี่งวดที่ห้า แต่ แต่ที่บ่ออกช่องน่ะก็ได้เป็นตัวคือกัน แต่ว่าบ่ได้ออก
บ่ได้ออกเพิ่งออก
จ้าเพิ่งมาออกในงวดที่ห้านี้
ห้างวดมานี่
งวดที่
เข้ามาแล้วสี่งวด
ฟังเอาพี่น้อง
งวดที่ห้านี่สิเป็นจั่งใดก็ตามลองเบิ่ง
โอ้นี่งวดที่ห้า
แม่นจ้า
งวดก่อนให้เพิ่นตัวใดไหมนี่
งวดก่อนให้ อั่น หกหนึ่ง หกสาม แล้วก็เจ็ดสาม
คือให้สองครั้งเนาะ
แม่น
ต่องวดน่ะให้หกศูนย์
ต่องวดน่ะมันฝันเป็นปริศนาเนาะ ก็เลยตีเอาเป็นหกศูนย์กับเก้าศูนย์
ครับบางคนเพิ่นสิว่า
ต่องวด
คือบ่เห็นเพิ่นสิว่าแม่นหลังหวยออกนะครับ
แม่น
เอางวดนี้
คันคันแม่นี่ฝันเห็นเป็นตัวนี่ค่อนข้างมั่นใจเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นมั่นใจ
คันฝันเป็นปริศนานี่ มันก็ถูกอยู่แต่เราแฮ่งตีบ่ถูก
ก็ ถูกอยู่แต่ว่าเราตีบ่ถูก
แม่น
งวดนี้ให้เพิ่นตัวใดไหมนี้
ห้าหนึ่งกับหกสามจ้ะ
ห้าหนึ่งกับหกสาม
หกสามคือเลขตามจังหวัดก่อน
แม่น หกสามเป็นเลขตามของงวดที่ผ่านมา
จ้ะ
บ่ทันได้ออก
งวดนี้ ครับ
แม่นี่ฝันงวดนี้คือหาหนึ่งตัวเดียว
ห้าหนึ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องหกสามคือเลขตาม
แม่น งวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียว
อืม
จ้ะ
คือวงกลมให้เลย
อืม
เอาเอาไปเป็นแนวทางเด้อ
ตัววงกลมเพิ่นวงกลมให้ตัวใด
ห้าหนึ่งจ้ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเด้อ เอฟ ซี
แม่น
กลับด้วยบนล่าง
ไปกลับด้วย
หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอบคุณแม่นิจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ